ถึงร่างพรบกัญชากัญชงนะคะซึ่งพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็มีท่าทีว่าจะลงมติไม่เห็นชอบแล้วก็มีคำถามว่านายกจะหย่าศึกระหว่างภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์นี้อย่างไรไหมคะโดยนายกวันนี้อารมณ์ดียิ้มก่อนตอบว่าเป็นเรื่องของสภาคือโยนให้เป็นเรื่องของสภาและเมื่อไหร่นายกรัฐมนตรียิ้มแย้มแจ่มใสแล้วนะจ๊ะแปลว่า อารมณ์ดีมากคือไม่รู้อารมณ์ดีมากจากไหนแต่โยนให้ศึกนี้เป็นเรื่องของสภาไปดูค่ะ
ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยนายกต้องหย่าศึกไหมคะ
ไม่ได้ของสภานะจ๊ะ
ค่ะ และในพรรคร่วม พรรคร่วมล่ะคะ เนี่ยประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยนายกต้องหย่าศึกไหมคะ
ไม่ได้ของสภานะจ๊ะ
ค่ะ และในพรรคร่วม พรรคร่วมล่ะคะ
อารมณ์ดีคืออารมณ์ดีจากไหนมาแหละแต่ไม่รู้อารมณ์ดีจากไหนอะนะแต่ตอบภาษาพี่เข็มเพราะไม่นั้นจะหงุดหงิดแล้วไม่นั้นจะแบบหน้าตึงใส่พี่เข็มแล้วเรื่องนี้นะคะ
อืมครับ ครับ
ทีนี้ ก่อนที่จะเข้าไปสู่สภาไปดูว่ากัญชากัญชงเป็นอย่างไรนะคะ